สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาที่ไหนเอ่ย
งานไหมครับ
วันนี้เขามายางเล่นงานไหมขอนแก่นครับพี่น้อง วันนี้พาซีแกมพอดีว่า ข่อยกับมาตุลาพอดีแล้วก็พรุ่งนี้เราจะบินไปที่พัทยานะครับ เราจะบินไปที่คอนเสิร์ตพัทยาสาย3ก็เลยว่าเอองั้นเรามาเดินงานไหม อันนี้ครั้งแรกของ PYB Finland ดิก็คือเรามาเดินครั้งแรกแต่ว่าอันนี้ก็คือทุกปีอยู่แล้วนะของขอนแก่นเนาะแต่ว่าพ่อบีก็คือมาเดินครั้งแรกเพราะว่าเคยมาครั้งหนึ่งแต่ว่ามาออกไปมาข่อยแสดงตัวมาอีเวนต์แต่ว่าครั้งนี้มาเดินครั้งแรกเลยเดินชมงาน ปกติเป็นคนอุดรธานีครับพี่น้องยางแต่งานถุงสีเมือง แต่ปีนี้ไปมายางกันอย่างก่อนงานไหมเมืองขอนแก่น แต่ว่าคนหลายหลายพี่น้อง กู้ไปใส่มือเนี่ยกู้
ไม่มาครับ ครูมี
ครูมีนัด
อยู่กับเพื่อน
ครูมีนัดวันนี้เราจะโกรธครูหนึ่งวันก็แล้วกันวันนี้ เนาะ FC เราจะโกรธให้ครูหนึ่งวันก็แล้วกัน เพราะว่า บอสชวนแล้วครูบอกว่าครูมีนัดแล้วเออเราก็เลยเอ๊ะงั้นเราก็ไปกันสองคนดีกว่าครูทิ้งเราแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เออไปห้องไปยังหาแนวกินพี่น้องหิวข้าวแห้งตอนนี้หิวข้าวแห้งอีหลี
โอ้ยลูกหลานเห็นแต่อยู่ในคลิปแต่นี่แหม่ ในคลิปแม่นี่แหม่นี่แหม่ เสียงดีก็ยัง
เสียงดีป่ะแม่
แรกเลยไปประจำแม่นี่แหม่
มาดูกัน
ถ่ายเลยครับถ่ายเลยครับ เชิญครับ นี่ซุปเปอร์สตาร์ขอบคุณครับ เข้าไปเลยลูก
วันนี้วงอยู่ที่เอาสองแก้วอะไร วงอยู่ที่วง
อ่อนซอน FC เพิ่นครับ
ครับ ได้ไหมได้อยู่เนาะ
อ่อนซ่อนพอกับลูก อ่อนซ่อนพอกับลูก FC หลายหลาย
มาเลยครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขนมจีนน้ำยาป่า เอาน้ำยา
อันนี้น้ำย
น้ำยาขนมจีน อันนี้ของตากล้อง
แม่นบ่
น้ำลาวใช่ไหม อันพยาบาลฟินแลนด์ได้กับอันขนมจีน
ขนมจีน
แต่ว่าผู้ลางคนได้หยังบู
กะเพราครับ
ก็ได้เอาน้ำปลาดูบ้านได้ซิมอยู่
คือมาเสร็จ
เอาใส่นี่บอก
กะเพราไข่ดาว
กะเพราอันหมูกรอบ
กรอบไข่ดาว
ไข่ดาว
จานเบอร์เริ่มเลย
พรุ่งนี้ซีแกมจะได้ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกด้วย แต่ว่า ขึ้นคนละไฟกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไฟขึ้นจากอุดรพี่น้องแต่ว่าพรุ่งนี้ขึ้นจากขอนแก่น
รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับจะได้ขึ้นเครื่องครั้งแรก
ดีใจครับ
ดีใจเหรอครับตื่นเต้นไหมครับ กินนอนรับป่ะหลังมาแรง
เต้นครับ
ฮะ
รับจากพวกเรา
รับพี่เกา
นั่งหมักนอน
จำแล้วก็ตื่นเช้ามาโดดน้องๆไปในขึ้นเวทีนี้
อะไรนะ
จำเมื่อคืนเมื่อเช้าจำตื่นเช้ามานะครับ จำตื่นมาดีใจแล้วก็ตื่น
บอก
ลุกขึ้นเต้น
เมื่อเช้าตื่นมาดีใจไม่ใช่เครื่องบินฮะ ตื่นมาดีใจ
เข็มขัดป่ะครับ
วันนี้เราพาน้องซีแกมมาซื้อเข็มขัดไปขึ้นเวทีด้วย
โอ้ ครับ เอาไปเลือกเลยลูกไป
หนูชอบทรงไหนเอาไหนลูก
น้องเป็นดาราไหมผมคุ้นๆอยู่ดิ
คุ้นไหม
คุ้นๆอยู่ดิ
ดาราหน่อยดาราหน่อย
เรียนว่ะโอ้ย จำ
ชอบลายไหนลูกสีแบบไหน เอาไว้ขึ้นเวที
พวกนี้ครับใช้ดีครับจะล็อกได้เลย เราไม่ต้องไปตัด
ชอบสีไหน
เอา
สีนี้ป่ะ เท่าไหร่ครับนี่
ร้อยหนึ่งครับผม
100อ๋อมันก่อนได้เลยใช่ไหม
ล็อกได้ครับผม มาเที่ยวเรื่อยๆป่ะครับ
อันมาตุลากันได้แวะมากครับโอเคมาจะ
ได้เข็มขัดให้ลูกชายเพิ่นพี่น้อง
แต่ว่าฉันก็อยากได้อยู่
เหลืออะไรอีกลูก
ไม่รู้ครับ
เหลืออะไรอีกครับไม่รู้น้ำหอมได้แล้วเข็มขัด
ครับ
ได้แล้ว
ได้น้ำหอมไปขวดหนึ่งกับเข็มขัดจ้า
เออ โอ้ข้าวเหนียวไปจ้ำเจ้าแมงดาฟ้าโต
ครับจะเอามา
ในแนวกินแรงแล้ว
แนวกินเลี้ยงเขา
พ่อใส่กรองอีกว่า
ไส้กรอกไหม
<laughs> แล้วแต่
เออต้อง
เอาไปกินบ้านเหรอ
ไม่เราไปกิน
อ๋อกิน
ข้างหน้านี่แหละ
หน้างานนี้ อ๋อแล้วแต่ชอบครับ
เอาเปรี้ยว
แล้วแต่ชอบ
อันนี้อะไรนะเส้นวุ้นเส้น
เอาไปจ้ำบ้านซีแกมไง
เท่าไหร่ครับ
เอาไปจ้ำอยู่บ้านซีแกม ไปอีกห่อหนึ่งรถข้าวเหนียว
เจ้าบอก
เออเอาข้าวเหนียวอีกห่อหนึ่งรถ
เดี๋ยวพี่เบิร์ดไม่อิ่ม
นาน
เอามาเพิ่มไปห่อหนึ่งนะ
นาน
กินหลายๆจังเลยกัน
เดี๋ยว แต่ว่าพี่เหวินห่อเดียวแต่บอสสองห่อได้เนี่ย
อุ้ยห่อได้แทบไม่หมดเป็นเท่าไหร่นะ
เอาเดี๋ยว ซื้อเพื่อไผ่สันน่ะ ซื้อเพื่อไผ่สันซื้อสามห่อคน
นี่ว่ากินว่า
พี่น้องครับย่างไปย่างมามาพอซุปเปอร์สตาร์เมืองขอนแก่นครับ
ว้ายลูกติด
พี่บิวพรประภาครับ
ลูกติดค่ะพี่น้อง
พ่อแม่พ่อแม่ม่าน แม่ม่านอุ้มลูก
ลูกดิกไหมเด้อหนึ่งสองสาม
อุ้ย
ย่างไปย่างมาพอกันซื้อเนาะ
คือบอกคือหอตายางบอก
คือหอทายัง ให้ลองให้ได้
จ้างร้องค่ะ
ผมก็ต้องจ้างค่ะลองอยู่แล้วค่ะ ไปพอกันเด้อ
โอเคเจอกัน หาน้องกินกันเขา เมื่อกี้ร้องทองไปแล้วอันจานหนึ่ง
สวัสดีครับ
ได้
ได้
เอาธรรมดาไปก่อน
หนึ่ง
โอเคพี่น้องเขากลับบ้านกลับซองดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้อง เดินทางอีกนะครับต้องเดินทางทั้งวันอีกพัทยาเจอกันพรุ่งนี้ที่พัทยาสาย3ลานป่าเกลือแสงทองฟินแลนด์เต็มวงเต็มรูปแบบนะคะบ๊ายบาย